โอ้โห เยี่ยมไปเลย
เอา จะมันได้แรกละ
อะไร
ใส่เลย
เอาละกัน
ใส่เลยโดนแล้ว
กำนี้เลย
โดนแล้ว
กำนี้เลย
Without you, I remember myself, my name. Forgot about all you tried to change.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่
พาเย้อ
องตกปลาที่จะพาทุกท่านไปตกปลาพร้อมกับการ
ร้องเพลง
วันนี้เรามากันแบบธรรมชาติกันแล้วคุณพ่อวันนี้เราอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำแม่
อ่อนอ่อนอ่อน่
แน เราอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำแม่ออนอำเภอสังแปงจังหวัดเชียงใหม่ครับวันนี้ตึงอ่างมีแค่พายเยอะครับวันนี้ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะนักตกปลาที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพาเย้อนะก่อนที่จะไปดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจก้าวไปสู่ 20,000 Subscriber กันตัวเองให้กับช่อง
ครับผม
พาเย้ออูนักอูหลายครับวันนี้คุณพ่อครับมากันลายแฮมแล้วและที่สำคัญวันนี้เรามาล่าสัตว์ใหญ่กันครับ
วันนี้ แม่น
แต่วันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าวันนี้เราตกเป็นกันห้องและมีไผ่มากับห้องวันนี้แต่วันนี้รับรองว่าม่วนกันแน่นอนเพราะวันนี้มาแบบ
แม่น
full option ว่ากันแล้วไปเลย
อ๋อ ไปเอาไปเลย
ไป
ไป
วันนี้ดูบรรยากาศรอบตัวไว้ครับ อ่างเก็บน้ำแม่ออนวันนี้ครับผม เป็นของทีมพาเย้อเลยครับเพราะว่ามีมูเฮาทีมเดียวครับที่มาครับวันนี้ครับขอไปดูกันก่อนครับวันนี้นอกจากไอ้ไวป้อแล้ววันนี้มีเพื่อนพี่ๆนะเปิ้ลมาล่าตกป่าตัวไอ้ไวครับน้าจอม
สวัสดีครับผม
เอ้ยเสียงนี้ผมเอาน้าจอมครับ
สวัสดีครับ
วันนี้น้าจอมตกเป็นยังครับผม
วันนี้ตกเป็นชิงเดียว63ครับผม
เนี่ยน้าบอมมา
เนี่ย
สวัสดีครับ
แล้ววันนี้น้าบอมตกเป็นยังครับ
เป็นชิงหลิว10 15 7ครับ นี่ครับเนี่ยกันมีเนี่ยครับเนี่ยกัน
ยังไม่ได้ประกอบด้วย
กันมีเนี่ย
น้าไอ้ครับผม
สวัสดีครับผม
นี่วันนี้น้าไอ้มาตกเป็นยังครับ
สปิวครับผม
เนี่ยโหวันนี้ความพร้อมเต็มร้อยนะครับ
ครับผม
และที่สำคัญครับไอ้กาย ไปอยู่อย่างพ้น <laughs> วันนี้คุณพ่อตกเป็นยังครับ
ชิวชิว
ภาษากิมเหรอ
ภาษาอังกฤษเลย
ตกเป็นทิชชู่
เพราะว่าหอยป้อนี่มาเหมือนเปิ้ล แล้วแต่มุนักขาได้ป้อก็ขอเอาก่อนเนอะวันนี้มา
จะเอาหยกกันล่ะ
<laughs> ขอเอาก่อน
เดี๋ยวปาดตัวมาไหน
มาแปลจะลงก่อน
และสูตรอาหารที่คุณพ่อจำไว้นั่นคือสูตรอาหาร
ขาดไม่ได้นั่นก็คือวาวนึ่ง วาวนึ่งวาวนึ่งนึ่งนึ่งป้อจะต้องใจนี้ไผอื่นจะใจนี่ป้อต้องเชื่อของป้อโหยกขึ้นเลยโอ้
เหนือหัวเลยไง
เหนือหัว
วาวนึ่งครับผมนี่สูตรอาหารที่คุณพ่อเป็นใจนะครับวันนี้นะครับ
ดีป้อยลงแล้วเนอะ
แล้ววันนี้ส่วนตัวของไอ้ไว้ครับวันนี้ไอ้ไว้ก็ลงเป็นหน้าดินนะครับ ทั้งหมด 7-8 หลังนะเกือบ10 หลังเลยทีเดียวนะครับวันนี้โอ้โหดูนะครับ บรรยากาศที่สุดในโลกครับผมหน้าดินครับและสูตรอาหารหน้าดินของไอ้ไว้ครับวันนี้ไอ้ไว้นำมาใช้กันแล้วครับเพื่อมาล่าสัตว์ใหญ่นี่ก็คือสูตรอาหารวาวนี้ที่รอคอยนี่มาแล้วนะครับสูตรนี้ก็ถ้าใครอยากได้สูตรนะครับก็จะไปลืมเนอะเพื่อกำลังใจสูตรนี้บ่อยๆครับแล้วเราจะเอาออกมาจัดจำหน่ายเร็วๆนี้กันแน่นอนครับผม
แล้ว
วันนี้
เฮา
ไป
ดูกัน
ว่าไผ่จะ
เด็ด
หรือว่าไผ่จะ
ทก
เฮาไปดูกัน
ไป
ไป
เอาเลยใส่เลยเอาเลย สวิง สวิง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับช่องพาเย้อนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการแชร์ขอบคุณทุกการไลค์ ขอบคุณกำลังใจดีๆที่คอมเมนต์มาบอกว่าถึงแม้เราจะไม่ได้ป๋า แต่อย่างน้อยทุกคลิปที่ไว้ทำออกมาเพื่อทุกคนมีความสุข ขอบคุณคอมเมนต์ที่ดีๆ ที่ทำให้ไอ้ไว้กับทีมพาเย้อและกับคุณพ่อมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เป็นบรรยากาศที่ หามาได้ในเมืองกรุงเลยนะครับท่ามกลางขุนเขา มีแต่พวกเราทีมพาเย้อ เป็นยังไงบ้างครับพ่อรอบมาเจ้า
อ๋อรอบมาเจ้านี้รู้สึกว่ามีก็ได้ควิดอย่างเดียวควิดอย่างเดียวมันก็ปกติเนาะ รู้สึกว่าหอยปอกก็กินจะดีแต่บ่เป็นหยังเพราะว่าตอนนี้มันจะเข้ากินข้าวตอนแล้วเนาะ ถ้าว่างวดหน้าเนาะเราจะมาแถมก็จะมาที่ไหนหมดแล้วแต่ก็อยากจะฮื้อปอกไอ้ไว้นะจะแกงอันหยังจะอันเนี้ยอย่างมากินกาจะก็แล้วแต่คอมเมนต์กันแล้วก็บอกกันเข้ามาเนอะเลยพ่อจะจัดฮื้อ
อยากให้พ่อโตเป็นยายก็บอกได้
อยากให้พ่อโตเป็นยายคือพ่อตกลงปีนกันหันแน่ไปทางนอกอีกก็ได้พ่อยังได้หมดอ่ะ
ตอนมาตอนนี้ก็คือ สภาพเงียบมากเลยนะครับตึงหน้าดินนะครับก็มีนาๆที่มาตัวกันนะครับได้ไปห้องครับก็จะเป็นปลานิลไซส์นิ้วไซส์งามๆนะครับ ก็ยังได้ก็จะมีอย่างที่หันไปแต่เช้านะครับแต่เราก็ยังลุ้นกันอยู่ครับตอนนี้ก็เติงคาบข้าวตอนแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้ข้าวตอนพ่อมันเตรียมมาเป็นพิเศษ ให้กับท่านผู้ชมและกับทีมพาเย้อเราได้กินกันวันนี้แต่รับรองว่าข้าวตอนวันนี้เด็ดแน่นอนครับ ฝากนะคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับช่องพาเย้อตัวแค่หันปลาใหญ่แค่ได้ปลาใหญ่ขนาดครับมันแม่ครับอย่าที่หันครับ ดักแซบครับผม เงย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 
ขอได้ปลาตัวใหญ่ๆเนอะ
ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้ตัวนะครับรอบมาเช้าอยู่ที่หันครับก็มีน้าๆในทีมงานของพาเย้อนะครับได้ปากกันไปปะปลายพ่องนะครับไอ้วายกับอีป้อนะก็ยังไม่ได้เลยหน้าดินก็เงียบนะครับ แต่ไอ้วายจะว่าสิ่งที่สำคัญนอกจากการตกปลาแล้วนั่นคือ ความสามัคคีการได้ทำอย่างสิ่งที่เราอยากจะทำด้วยกันได้ทำกับข้าวพร้อมกันได้กินข้าวพร้อมกันและมาทำสิ่งที่ชอบไปพร้อมๆกันและไอ้ไว้เชื่อว่าทุกๆคนยังอยากจะหันทีมพาเย้อของหมู่เฮานั้นได้ปลาตัวใหญ่ๆรอบเมื่อเช้าจะเป็นอย่างไรหมูฮูแต่รอบตอนมาตอนนี้ อย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณาไปไหนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ตัว แล้วไปกินลาบควายพร้อมกับหมู่เฮาพาเย้อครับ เฮ้ พาเย้อ กลับเข้ามาในสู่รอบมาตอนกันแล้วครับกินข้าวกันเป็นที่อิ่มหนำสำราญกันไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ
อิ่มก็
สุดยอดไอ้ไว้ชอบมากเลย
ลำก็
ไอ้ไว้ชอบลาบควายขนาดเลย
แน่อันนี้บอกว่าฝีมืออีป้อนะ
แน่อันนี้ของแต่ไว้ใจเขามาถึงแม้วันนี้ภาคเจ้าเขาจะเหนื่อยมามอกใดแต่ภาคมาตอนเขาก็ยังมาแยกกินด้วยกันได้ครับคุณพ่อและสำหรับนาๆท่านไหนที่ยังดูมาถึงตอนนี้ครับฝากกดไลค์
และกดแชร์
กด Subscribe ให้กันตัวครับ
ครับผม
รอบมาตอนนี้ไอ้ไว้ใจคำว่าฝากให้กำลังใจให้พ่อจะเอาตัวใหญ่มาให้ดูเนอะ
อีป้อยเอาตัวใหญ่ให้พอ
ตัวมองไหน
ประมาณก็ ไอ้นี่ใหญ่แบบน้อยแบบกันนี้อีป้ออยากเอาไม่แอนี่พอ
นั่นมาป่าซิวตองแล้วไงพ่อ
โอเค
เอ้ารอบมาเจ้าจะเป็นยังไงหมูฮวบแต่รอบมาตอนนี้เขาไปลุยหรือว่าพ่อ
เอาไปลุยเลยอีป้อจะลุยจนดำน้ำจนแกนน้ำเมื่อพอ
ไป
ไป
ยา
คนมา
เนี่ยเอาเดี๋ยวเลย เอา จะมันได้แรกละ
อะไร
ใส่เลย
เอาละกัน
ใส่เลยโดนแล้ว
กำนี้เลย
โดนแล้ว
กำนี้เลย
โดนแล้วโอ้โหโอ้โห
โอ้ โหยังคำแฮมแล้ว
เออขับแล้วอย่ามาลวก
โอ้ย
อันยังไม่ห้าเนี่ย
โอ้เอ๊ะแปลกตรงนี้แปลกเนาะเอาขี้ปุ่มกิน บอกเขาแก่
พอได้อยู่เนาะ
ได้สบายรุ่นนี้โอ้รุ่นนี้โป้อินดู โป้ดินดู
ปล่อย
อินดูมัน
อ๋อเอาไปปล่อยไหน
อีโป้ตาน้ำพริกอินดูมัน
ตอนนี้ก็อย่างที่หันนะครับเนาะก็นั่งโตมาได้สักพักแล้วนะครับ ก็ได้คุยพ่อง
แล้วคิดพ่องหลุดพ่อง ขำพ่อง
มันเป็นเรื่องธรรมดา
ธรรมดาในปืนน้ำหรือว่าในตังน้ำไหนก็น้ำเนี่ยมันต้องมีโคมันก็ต้องมีไม้แล้วก็ต้องมีแง่เน่าเฮาจอมลงไปเฮาจะได้มาว่าทางเพราะมันใจที่เฮาหมู มันก็ต้องขำมั้งอ่ะ
ครับเป็นเรื่องธรรมดาก็ยังว่านะครับวันนี้ก็คือเงียบมากเลยนะครับ หน้าดินสู่ของมาก็ไอ้ไว้ยังไม่ได้คุยเลยนะครับวันนี้นะครับ
ก็เงียบเงียบทั้งอ่างมีก็พาเย้อคนอื่นมามีเลยอ่ะ
<laughs> ตอนนี้ป้อยังแควนได้คุยพ้องเรา
ป้อยังแควนได้คุยประมาณอยู่100 ปลายควิด
<laughs> ยอมน้อยมือเดียวกัน
แต่วันนี้ถึงแม้ว่าปลามันจะควิดจะหลุดอย่างไรแต่หมู่เฮาก็ม่วนกัน
ครับก็ม่วนอยู่
เพราะว่าเฮาเอาการเป็นการกันลาบควายตะกี้บ่ได้
แม่นะครับผม
ไปแล้วครับบอกครับประเทศนอก
ต้องแขวนไกลกว่านี้มั้ย
วันนี้ทั้งวันเราจอมเบ็ดกันไม่หยุด บึดก็ควิดบึดก็หลุด ไม่มีใครได้ สักตัว จอมเบ็ดแม่อ่อนมันแสนจะร้อนตามัว ปลายังไม่ได้สักตัวเป็นดีไข้หัว <laughs> หมู่เฮา จอมเบ็ดทั้งวันไม่รู้เป็นไง บึดควิดบึดหลุด จอมเบ็ดกันมาแทบไม่หยุด ทำไมมาหลุด แล้วหนอ สงสัยแต่นะว่าป่าคงคำโคนี่หนอเลยไม่ได้กันแท้ก็ แม่นวลละออจะว่าจะได้ เป็นจะได้ยังบ่ได้ปลาสักตัวโอ้ยเกิดแล้วมันขุ่นมัวไม่ได้สักตัวก็ไม่เป็นไร แต่มาวันนี้มันแสนจะสบาย เพราะเรานั่นไง จอมเบ็ดเบิดควิดเบิดหลุด เรามาจอมปลาวันนี้ธนาแทบไม่หยุด ถึงมันจะควิดถึงมันจะหลุดถึงเราไม่ได้สักตัว ไม่หวั่นอะไร เลยนะแม่ทูนหัว น้องไม่ต้องกลัวเราจะได้ปลาหรือจะไม่ได้
ฝากกันว่าตัวกันแล้วกันครับกับผลงานเพลงที่มีชื่อว่า
บึดควิดบึดหลุด
กับอัลบั้มไอ้หนุ่มหน้าดินผลงานเพลงดีมีคุณภาพ
มีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน
อีกแล้วครับท่าน
กิ้ง อ๋อแบบนี้เหรอ
เดี๋ยวไม้ชั่วโมงตัวเก่านะ
และตอนนี้ก็เก็บของกันเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไอ้ไว้กับไอ้ป้อครับขอบคุณสำหรับท่านที่ติดตามกันมาจนถึงท้ายคลิปกันโดยนะป่าที่หลายท่านก็อย่างที่หันนะครับวันนี้ก็มีน้าจอมครับที่ปอจะได้ป่าให้เฮาได้หันกันพ้องนะครับเสียดายครับวันนี้หน้าดินไอ้ไว้มาได้เลย
แม่น มาได้เลย
แต่วันนี้ไอ้ไว้ก็ต้องขอขอบคุณก่อนครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะนักตกปลานะครับที่เข้ามาดูกันตัวและให้กำลังใจหมู่เฮาทีมพาเยอร์กันโดยวันนี้ไอ้ไว้จะต้องขอขอบคุณครับท่านผู้ชมทุกๆคนกันก่อนนะครับ
พายเยอะ ครับขอบคุณครับ
ที่เป็นแรงเชียร์แรงใจครับเพื่อพาเยอร์เฮาไปในทุกๆทริปทุกๆที่หากแม้ท่านไหนยังเฮาไปหมายดีๆอย่าไปลืมครับ
อย่าไปลืม
คอมเมนต์มากันใต้คลิปนี้ได้เลยครับแล้ววันนี้
บอกเลย
ขอบคุณทีมพาเยอร์ครับวันนี้ขอบคุณน้าจอม
และ น้าจอมน้าบอมและน้าอ้อยอยู่น้าอ้อยอยู่ไหน
น้าบอม น้าอาอยู่ไหนครับ
อ๋อ
โอ้เตียวหันน้าไก่น้าไก่ครับ
น้ากายครับน้ากายโอ้น้ากายไปขโบกมาด้วย
และทีมพาเยอร์เฮาทุกคนครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามาดูกันตัวกันแล้วกันนะครับวันนี้ไอ้ไว้โอ้โหกกตึงกกมะรุงตุงสีครับ
ครับ และอีปอเกิมกกตึงกกบลงตรงสว่า
พร้อมกับทีมพาเยอร์
ครับผม
ลากันไปก่อนครับ
ลาไปก่อนครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ